พามาดูบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนเย็น ของวันที่ 30 ตุลาคม 2563 ขณะนี้ก็เวลา 17:16 น. 5 โมงกว่าแล้วครับ 5 โมงเย็นกว่าๆแล้ว แต่ความจริง 5 โมงเย็นมันก็ไม่น่าจะมืดขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่า บรรยากาศบนท้องฟ้ามันมืดมืดครึ้มๆนะครับมีพายุเข้าเนาะ มันก็เลยดูเหมือนมืดนะครับจริงๆเพิ่งจะ5 โมงกว่า 5 โมง16 นาที แต่ว่ามันมืดๆดูรถทุกคันจะต้อง รถเกือบทุกคันก็ต้องเปิดไฟดู บางคันก็เปิดบางคันก็ไม่เปิด ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนเมื่อวาน2 วันที่ผ่านมามีฝนตกนะครับเมื่อคืนก็ตกทั้งคืน ถนนแฉะหมดเมื่อเช้าเนี่ยตอนนี้ถนนเริ่มแห้งแล้วครับเพราะว่าฝนหยุดไปแล้ว ฝนหยุดแล้วถนนแห้งแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่นะ ก็เลยดูบรรยากาศมันแบบ มืดครึ้มนะครับมืดครึ้ม ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับตอนนี้ไม่ตกละ แต่ยังมืดอยู่ท้องฟ้า มาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับถนนสาย เชียงใหม่เชียงรายตั้งแต่ดอยสะเก็ด ไปจนถึงนู่นครับ โป่งน้ำร้อนแม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ บางช่วงก็เสร็จแล้วลาดยางเรียบร้อยแล้ว บางช่วงก็ยังไม่ทันได้ลาดนะครับยังไม่ลาด ช่วงไหนลาดเสร็จแล้วก็สบายครับรถวิ่งสบายสบายชิวๆเนาะ แต่ช่วงไหนที่ยังไม่ลาดเนี่ยโอ้โหแย่เลยครับมันเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแบบขรุขระนะครับทำให้รถวิ่งด้วยความ สั่นสะเทือน รถคันไหนแหนบนิ่มๆช่วงล่างนิ่มๆก็สบายอยู่ครับ ถ้าแหนบแข็งช่วงล่างแข็งนี่แย่หน่อยนะ เนี่ยครับบางช่วงก็ลาดเสร็จแล้วนะครับ บ้านแม่หวานครับตอนนี้บ้านแม่หวาน ข้างหน้านี่ก็ยังไม่ทันได้ลาดนะครับข้างหน้านะครับ ยังเป็นดินอยู่เลย เป็นทางดินอยู่ รถก็ตามกันเป็นแถวยาวเลยครับ ข้างหลังก็เป็นแถวนะ ข้างหน้าก็เป็นแถวครับยาวเลย ตามต้อยต้อยตามกันต้อยต้อยครับแซงกันไม่ได้ มันแซงยากเนาะ เนี่ยครับ สะพานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับบ้านแม่หวานเนี่ย เนื่องจากฝนตกหนักมา 2-3 วันนะครับมันก็เลย น้ำมันกัดเซาะเอาดินออกไปนะครับก็เลยเหลือหลุมเหลือแต่หลุม ไอ้ดินที่มันถมหลุมอยู่มันก็โดนน้ำเซาะออกไป ทีนี้ก็ หลุมก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เวลารถวิ่งนี่ก็แย่หน่อยละ บ้านแม่หวาน ดูแมคโครยังทำงานอยู่เลยนะ จะค่ำนะครับเขายังทำงานอยู่นะ คนผูกเหล็ก โอ้ตรงนี้สะพานเสร็จแล้วครับ สะพาน ไอ้ฝั่งซ้ายนี่เสร็จแล้วฝั่งขวายังไม่เสร็จ ถึงบริเวณหน้าอุทยานแม่ตะไคร้แล้วครับนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ ตรงนี้ก็ยังไม่ลาดนะครับทั้งสองฝั่งเลยยังไม่มี ตรงไหนลาดนะครับตรงนี้คือเป็นดินหมดเลยครับ เป็นดิน โอ้โหทางโอ้โหหลุมสุดยอดเลยหลุม ลึกมาก ยะ ตรงนี้เขาก็ลาดแบบ ลูกๆนะครับลาดแบบบางๆอ่ะพอให้รถวิ่งได้ครับ รถวิ่งมากๆเขาก็เป็นหลุมเนาะ ลาดชั่วคราวอ่ะ เนี่ยถนนเริ่มแห้งครับฝนหยุดนานแล้วฝนเริ่มถนนเริ่มแห้งแล้ว ใกล้จะค่ำจะมืดแล้วครับ 17:25 น.แล้วใกล้จะมืดแล้ว จริงๆถ้าไม่มันเมฆมันไม่หนาขนาดนี้มันก็ยังสว่างอยู่นะ พอดีบนท้องฟ้าเมฆมันหนาครับมันดำหมดเลยเมฆดำหมดเลย ก็เลยมืดไว โอ้ถนนแถวนี้สุดยอดไปเลยครับหลุมเยอะมากเลย หลุมลึกด้วยนะ หลุมเยอะด้วยลึกด้วย โอ้โห โยกเยกครับโยกเยก คอสะพานก็โอ้โห มาจากไอ้ทางเวียงป่าเป้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นขบวนยาวเชียว ตามกันมานะครับมันแซงกันยากเนาะ ตามกันเป็นแถวเลย นี่ครับสะพานนี้ก็เสร็จแล้วครับสะพานใหม่ รถขึ้นสะพานใหม่แล้ว ตรงเลยสนามยิงปืน333มาหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้ จะขึ้นดอยแล้วครับขึ้นดอยแล้ว ดอยเตี้ยๆนะครับดอยไม่สูงมาก ตรงนี้จะเป็นทางโค้ง โค้งมากตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาตัดลงมาเยอะนะครับปกติมันสูงกว่านี้นะดอยนี้นะ จริงๆมันสูงกว่านี้เยอะ นี่เขาตัดลงมาตัดให้มันต่ำลงนะครับ เรียกว่าปาดภูเขาเลยเหมือนกันนะ ปาดภูเขาออกเลยตรงกลางเนี่ยแหว่งตรงกลางนะครับเนี่ย ทำให้พื้นดินตรงนี้มันถนนมันต่ำลงจริงๆมันอยู่สูงนะครับเมื่อก่อนนะ ดูก็ปาดภูเขาลงมานะโอ้โหดู ตัดภูเขาลงมานะครับ ตัดลงมาต่ำมากเลยคือจริงๆมันอยู่สูงกว่านี้มาก่อน ปาดภูเขาลงมาครับให้มันต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ดูแมคโครมันขุดนะ แมคโครขุดนะครับ ขุดกันมันเลยเหมือนกันนะ ถ้ามากลางคืนนี่ลำบากนะ กลางคืนมืดๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นทางเลยนะมาเจอถนนอย่างนี้แย่เลยอะ นี่วัดบางแดงครับเนี่ยครับ ตรงนี้วัดบางแดง ใกล้จะค่ำใกล้จะมืดแล้ว ในรถที่มาจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายนี่ เป็นขบวนยาวเลยแหละทั้งข้างหน้าผมข้างหลังผมนะครับ ขบวนยาวมากเลยหลายกิโลเลย ตามกันไป พวกคนงานก่อสร้างเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังทำงานกันอยู่เลย 5:30แล้วครับยังไม่เลิกงาน แมคโครก็ยังขุดอยู่ครับรถดำก็ยังดำอยู่ นะครับขึ้นสะพานใหม่นะครับ รถโหลดต่ำๆมาเจอทางแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับ รถต่ำๆเนี่ย มีโอกาสที่ว่าท้องจะ ไถกับดินนะครับ ไถกับคอสะพานเนี่ย โอ้ดูเขายังทำงานกันอยู่เลยเนี่ย โอ้ รถเมล์เขียวเชียงใหม่เชียงราย ถึงบ้านปางแฟนแล้วครับ ถึงปางแฟนแล้ว ปางแฟนรีสอร์ท ตรงนี้มีไฟกิ่งด้วยครับ มีไฟกิ่งด้วยไฟกิ่งตามอยู่ตรงกลางเกาะกลางถนนนะครับ สวยมากเลยนะ มองไปที่ยอดเขาครับโอ้โหหมอกปกคลุมยอดเขา ใกล้จะถึงห้วยหม้อแล้วครับใกล้ถึงบ้านห้วยหม้อแล้ว มีหมอกแถวๆนี้มีหมอกลงนะครับเนี่ยดู หมอกขาวเลย <coughs> ตรงบ้านห้วยหม้อนะครับ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว เมื่อกี้มาไม่เจอฝนครับมาเจอฝนตรงไอ้บ้านห้วยหม้อนะครับ มาเจอฝนตกบ้านห้วยหม้อเนี่ย โอ้โหนี่ครับตอนนี้ ที่อื่นไม่ตกนะครับที่ผ่านมาไม่ตก ตกแต่ห้วยหม้อเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่บ้านห้วยหม้อเป็นต้นไป ฝนตกครับ ตั้งแต่ห้วยหม้อไปถึงเชียงใหม่ไม่มีฝนครับ ตั้งแต่ห้วยหม้อขึ้นมาทางดอยนางแก้วเนี่ยครับฝนตก ฝนตกเฉยเลย ไอ้ยะ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โหรถข้างหลังตามเป็นขบวนยาวเลยครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับ กรุณาอย่าซิ่งมาก ถนนลื่น ซิ่งมากอันตราย ตอนนี้จะขึ้นดอยนางแก้วแล้วครับ จะขึ้นตรงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ บ้านปางน้ำถุ มีกาแฟ ไอ้ร้านกาแฟบนดอยนะครับ ฝนตกเฉยเลย จะขึ้นดอยนางแก้วครับเนี่ย ฝนตกฝนตก เอาละไปแล้ว ต้นกล้า ต้นกล้าคอฟฟี่ นี่ครับปากทางบ้านปางน้ำถุนะครับแล้วก็ตรงบนดอยคอฟฟี่นะครับตกหนักครับตรงเนี้ย ยิ่งขึ้นมา สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆบ้านปางอั้นนะครับวัดปางอั้น โอ้โหในแถวนี้ตกหนักเลยนะฮะ ไอ้หนักกว่าไอ้มึกที่ผ่านมาอีกนะ หนักมากเลยเดี๋ยวต้นกล้าคอฟฟี่นะครับ ยังไม่เคยลองชิมทีนะครับไอ้ร้านกาแฟร้านนี้นะ ขึ้นดอยนางแก้วแล้วครับ เจอฝนตกหนักเลยครับ โอ้ my god ฝนตกหนักเลย ใกล้จะถึงศาลเจ้าแม่นางแก้วแล้วครับ จะถึงยอดดอยแล้ว นี่ครับข้างหน้านะครับศาลเจ้าแม่นางแก้วครับ โอ้โหดูหมอกครับดู โอ้โหดูหมอก สุดยอดเลยอะ มองแทบเบ็ดอะไรนะครับเนี่ยดูหมอกคุมหมดเลยดู ขาวหมดเลยอะ มองแทบจะไม่เห็นถนนเลยอะ ต้องเปิดไฟสูงก็ต้องเปิดไฟครับไฟใหญ่ครับ ไฟเล็กเอาไม่อยู่ครับ หมอกขาวมากเลย ดูหมอกหนาครับบนดอยไอยอดดอยนางแก้วนะครับฝนตกด้วยหมอกลงด้วย ไอ้ห้า อ่า ห้า อ่าห้า ตกหนักเลยครับ ฝนตกถนนลื่นครับเวลาลงเขานี่ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ อย่าประมาทนะครับ ลงดอยต้องใช้เกียร์ต่ำ อันตราย ปากทางบ้านแม่ บ้าน ขุนลาวครับบ้านขุนลาวป่ามะกาด บางคันนี้ก็ซิ่งครับลงเขาปล่อยลงซิ่งมากเลยดูรถคันขาวดู ลงแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยเหมือนกันนะ ไอ้ลงดอยนางแก้วมาเป็นทางโค้งด้วยนะลงยาวด้วยแล้วก็เป็นทางโค้งด้วยครับ โปรดใช้ความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาฝนตกครับ ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติขุนแจ โอ้แถวนี้โค้งดีจัง โค้งมากเลยอ่ะ ดีนะครับที่ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เห็นทางชัดอยู่ ตอนนี้จะ6 โมงเย็นนะครับ 17:49 น. 49 นาทีแล้วเกือบจะ6 โมงแล้ว ยังมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ให้เราเห็นอยู่นะครับ ยังไม่มืดนะครับ ถึงด่านแม่โถแล้วครับ ด่านแม่โถ เห็นนี้ครับตรงสะพานเนี่ยโค้งมากเลยนะโค้งตรงสะพานพอดีเลย ตั้งแต่นี้ไปก็เป็นถนนดินแล้วครับไม่มีลาดยางนะครับเนี่ย เลยด่านแม่โถมานิดหนึ่งครับ ต่อไปก็เป็นทางดินล้วนๆครับ ทางวิบาก เรียกว่าทาง สุดโหดว่างั้นนะทางสุดโหด ตรงนี้ไปไม่มีลาดยางนะครับ มีแต่ดินครับหลุมเยอะด้วยนะ หลุมเยอะด้วย โอ้โหดู หลุมทั้งนั้นเลยครับท่านอย่าดูหลุมลึกด้วยนะครับ ไปไม่ได้ครับโอ้โหดู โอ้ my god หลุมลึกมากเลยอะ ถ้าใครขี่มาไวแล้วไม่เห็นหลุมนะหลุมมันลึกมากอะ แถวนี้ทางเละหมดครับ ฝนตกเละตุ้มเป๊ะเลย เป็นหลุมเยอะด้วย อย่า <laughs> โอ้โห